เลี้ยงลูกไปด้วยเล่น พี โอ อี ไปด้วยแฟนไม่ว่าหรอครับ ว่าครับ ตึง <laughs> พี โอ อี patch นี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เรามีภารกิจนะ พี โอ อี สอง patch ศูนย์จุดสาม เปิดให้เล่นฟรีตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นเวลา สาม วันถ้วน และแน่นอนว่าเขาสปอนเซอร์เรา ตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วที่ community ของเราจะต้องแสดงพลังในการส่งกูไปถึง End Game <laughs> เพราะว่าเนื่องด้วยกับผมมีลูกที่ต้องเลี้ยงนะครับ ผมจะจำกัดการเล่นของลีกนี้อยู่ที่ สิบ ชั่วโมงเท่านั้น เราจะมาทำ challenge กันว่า สิบ ชั่วโมงนี้ผมจะไปได้ไกลเท่าใดใน พี โอ อี สอง patch ศูนย์จุดสาม แน่นอนว่าพวกคุณทุกคนก็ถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยกันก็ login เข้าเกมมาช่วยกัน เรามีแผนการเตรียมไว้สำหรับ community ของเรานะครับ ในกิลจะมีกล่อง <laughs> นี่กล่องสมบัติกิลเราจะสามารถที่จะเอาของมา pool ให้กันได้นะครับ ซึ่งแน่นอนภารกิจของเราถึงแม้ผมจะบอกว่านี่คือในอาร์ม pool party ต้อง pool ของให้ผมจริงๆแล้วมันคือการเล่นไปด้วยกันเอ่อคือบางทีของที่เราได้มามันก็ไม่ตรงก็เอามาแชร์แชร์กันแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย มาดูกันดีกว่าว่า community เราจะไปได้สักกี่น้ำซึ่ง act หนึ่งเนี่ยนะแชทถ้าเกิดว่าคนที่มันเล่นกันแบบว่า อืมมีประสบการณ์แล้วเนี่ย ชั่วโมงนึง ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีประสบการณ์กูบอกตามตรงว่านานอยู่อีจีโอนอเนี่ย ตัวทีเด็ดเลยสำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นฟรี weekend ผมบอกไว้เลยนะ เห็นไอหมานี่ โหเรามาดูกัน ผมได้ทำ action plan อย่างย่อๆ เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายของเราก่อนนะครับ เป้าหมายของเราคือ สิบ ชั่วโมงเราต้องไปถึง end game เราจะต้องถึง end game กันทั้งกิลผมคาดครั้งที่แล้วผมน่าจะใช้เวลาประมาณไม่ถึง สิบ ชั่วโมงในการไปถึง end game แต่ว่ารอบนี้มันมี patch ใหม่ มันมี Act สี่มา มันมีเนื้อหามาเพิ่มไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปถึงไหม บางทีเราติดบอสอยู่ สอง ชั่วโมง เราก็ไปไปไม่ถึงเป้าหมายละ แผนการมีแค่นี้ อยู่ใน Discord ถามกันเยอะๆ ชวนกันเล่น ช่วยกันฟาร์ม build ของผมได้เคาะแล้วนะครับ ผมจะเป็น Warbringer สายทุบพื้นตยมตยมตยม กระแทกพื้นมีลาวาออกมา ซึ่งอี build นี้มันจะออนไลน์หลังจาก end game โอเคนะแชท ดูนะดูนะ ทุบ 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 ผมซ้อมมาแล้วเห็นไหม เราพร้อม ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ มาโว้ยมาโว้ยพี่กด login ไปเข้าคิว โอ้โหไอ้เหี้ยเราก็ไม่บอกกูล่ะ โอ้กูจะไปรู้ไหมนี่หมื่นเจ็ดโอ้วันนี้เราต้องเห็นหน้ากันปะคิดซะว่ากูเป็น Heartrocker ปะคิดชื่อตัวละครรอก่อนดีกว่ากำลังมาช่วงนี้อะไรอะไรกำลังมา อนุทินเหรอขอขอเป็นชื่อจริงภาษาไทยแล้วกัน เราต้องคุมโทนเราดีวะ เรามีธีรเดชแล้ว เรามีธนภพแล้ว ชื่อผู้ชายภาษาไทย เอาให้มันแข็งแกร่งหน่อยใช่ปะเออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละภูผาขุนเขาไอ้เหี้ยเจ๊ชอบอ่ะชื่อพระสุธาดีไหมเออบิวทุบพื้นนี่ tremor ภาษาไทยคืออะไรวะ ความความสั่นไหวอ่ะอืมชื่อมันสวยๆหน่อยอ่ะ tremor ภาษาไทยคืออะไรวะ อาการสั่นหรือมือสั่น <laughs> เลือกโรคพากินสัน แม่มึงดิ <laughs> พระสุ พระสุธาพากินสัน <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าได้ กูได้ละคิวรถแล้วด้วยคิวคิวรถแล้วด้วย ห้ามแย่งกูไอสัตว์ ใครแย่งกูนะ กูตบนะ มาครับผม Rise of the Abyssal อืม Warrior พระสุธาพากินสัน มา อ่ะผมจับเวลาละ ไปวะพระสุธาพากินสันกู มึงเคยเห็นกูตั้งใจทำอะไรขนาดนี้ปะก็ไม่ ครั้งสุดท้ายที่ทำขนาดนี้ คือ Cast by นายอาร์ม C E C อะอะไรอะโอ๊ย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 อะไร ไม่เข้าใจละ ไม่ใส่ skin เหรอครับ โอ้ยเชี่ยโอ้โหว่าแต่ตั้งใจไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยใช่ไหมเอ๊ะเฮ้ย <laughs> What the ไงถ้าเป็น hardcore ก็คือกูไปละกูสาบานได้ว่ากูไม่เคยตายกับอีแม่มดนั่นมาก่อน โอ้โหทำไมมันเยอะเงี้ยเฮ้ยเขาบอกว่ามันต้องสู้เพื่อเอา orb เปล่าวะ แต่ว่าทำไมมันเยอะงี้วะแชท อือหือไม่กันโอ้ไอ้เหี้ย What is this shit bro แกแกแกมันโอ้โหโอ้โห อะไรวะโอ้เออเออว่าไม่รอดหรือว่า อะไรวะ ไม่ใช่ละ อะไรวะ อะไร เปลี่ยนกลยุทธ์ไอสัตว์ ไม่ได้ละ เสียเวลากับไอ้เหี้ยนี่มา ยี่สิบนาทีฆ่ามันไม่ได้แชท โอ้โห เฮ้ย ตาย สวัสดีครับ โอ้ มีคนเก็บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนพูของให้เพียบเลยว่ะแชท ขอบคุณสมาชิกกิวไม่รู้กิวกี่คนแล้วเนี่ยพูของกันเต็มเลย ทีเด็ดเลยว่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ กูถามจริงพวกมึงพวกมึงดูรู้เรื่องปะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนจอกูเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห แหมกูไปอ่านมาแล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ยมันของมันดีนะ ถ้ามึงเคลียร์ได้อะพวก mage อะไรเงี้ยน่าจะเคลียร์ได้วะแต่กูกูไม่ไหวกับมันจริง เอาเป็นว่าเราไม่ โอ้โห เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะเรา กูต้องวิ่งผ่านพวกแม่งไป โอเคได้ โอ้โห โอ้โหพี่ตาลิบันปะเนี่ยไอ้เหี้ย เช่โอ้โห มึงมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหมึงระเบิดไม่หยุดเลย
พี่จะนอนกี่โมงคะ
ง่วงก็นอนครับไว้นี้มันเซ็ตเวลานอนไม่ได้แล้วนะน้องไว้นี้คือแบบเออง่วงก็ต้องนอนอ่ะไม่เคยเล่น พี โอ อี เล่นตอนนี้พอไหวไหมพอไหว มึงดูสภาพคนเคยเล่นคนเล่นเก่งเลยนะกูเล่นพอตัวเลยนะ <laughs> แต่ว่าเล่นได้เล่นได้คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าต้องมาแบบว่าจำกัดเวลาอะไรเงี้ยเล่นสนุกเลยเล่นได้แต่อย่าเล่น warrior ก็ก็ถูก เอ้ย อุ้ย อุ้ยกลับไปส่องก่อนจำได้ว่าอันนี้น่าจะใช้ได้นะ ไอ้เหี้ยกระจอก <laughs> ของดีเคลียร์เก็บไว้เหอะ act หนึ่งไม่ต้องฟาร์มเลยเหรอครับวิ่งอย่างเดียวจริงๆ โอ้ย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  อ่านแชทอ่านแชทวิ่งวิ่งแล้วอ่านแชทเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบสี่รอบสะดุดล้มเข้ามามา เฮ้ยมีใครโดเพชรกูไปกูเห็นนะโอ้ เพชรเป็นนั้นกูจองไว้แล้วด้วยไม่เหลือเชื่อมีคนโดเพชรสมาชิกคนอื่นในกิลเป็นยังไงน่าสนใจเออเช็คเช็ค ยี่สิบสองสี่สิบอีกอีกเก่งสี่สิบโอ้โหสี่สิบเข้มจัดกูเจอมาอีกแล้วโอ้มึงมีวงนี้มาด้วยเหรอ มึงมีวงนี้มามึงโคโนกูทำไม อดีฟสแลมเอาอะไรดีเคเตอร์เหรอ อุ้ยพัสุธากับปนาแล้วเหรออ่าอ่าเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะ ไปเอาเฮเรามาแล้วอาจจะ work หรือเปล่า โอ้มันโอ้ work เกิดเยี่ย อุ้ยเรายังไม่ได้ลอง skill ใหม่ นี่ไงจ้าโอ้โหพระสุธาปากิสอน เอ้ยลืมลืมลืมได้ skill ใหม่มา ทำไมต้องสิบชั่วโมงก็คือมีเวลาแค่นี้ครับสำหรับลีกนี้ถามว่าต่อจากนี้เล่นไหมก็คงจะแอบเล่นเวลาทำงานเอ้ยคือสิบชั่วโมงเนี่ยมันเป็น challenge ของเราเองครับเราจะเล่นกับ community เพื่อให้ community ช่วยเราดูของดูว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนไม่ได้หมายความว่าหลังจากสิบชั่วโมงนี้แล้วตัวละครนี้จะเลิกเล่นเพราะว่าเรายังต้องไปกันต่อแต่ว่าสิบชั่วโมงนี้คือ challenge ที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อตัวเอง เอาอีกแล้วแล้วกูจะไปยังไงโอ้ยโอ้ตายกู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 ตาย โอเคถึงบอสแล้ว ทีเดียวผ่านได้ปะถ้าทีเดียวผ่านไอเนี่ยน่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะจามาลามันตีแรงนะ เนี่ยหลบไม่ได้เฮียนี่ไม่ได้มันอะไรกันกันเนี่ย ตาย อุ้ย เฮ้ยแรงมาก โอ้โหจะอะไรเฮีย ไอ้สัส อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ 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 เออเอ้ยหนึ่ง เออ ยังไม่ตาย โอ้ย My God วันนี้ไปนอนก่อนแล้วครับ ไปดูได้เช็คของกิลที่มีใครบริจาคอะไรเราบ้าง ก็ต้องบอกตามตรงว่าโอ้ เออ อยากเห็น react ตอนตาย no เราไม่อยากให้คุณเห็นหน้าตอน gaming ของเรา เพราะเราหน้าเอ๋อสัตว์ <laughs> อ่ะ skill gem เออแชร์แชร์กันใช่ป่ะเสร็จแล้วตังค์เหลือเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบเราซื้อ <laughs> เราซื้อ pool villa ดีเปล่าเราซื้อ <laughs> เราซื้อคิวไฮเอาสวยๆดีเปล่า คน donate กันเข้ามาเขาให้เอาไปซื้อกล่องใส่ของพี่อาร์มซื้ออะไรพี่อาร์มซื้อ pool villa มึงว่าไง มองไม่เห็นแล้วจ้าเออ มันโง่มากเท่าไหร่แล้ว สี่สิบหก ว่ากูสู้มันได้ปะ กูว่ากูได้ เอ้ยไม่ได้แดกครับผม เอากดยาสู้แล้วกดยาสู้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  <laughs> บ้าโว้ย ว้า มันติดฟอสไอ้น้องไอ้เหี้ยสู้บอสได้สบายสู้มอนใหม่ได้เหลือเชื่อแชทแม่งกำลังอวยเลยโอ้พี่อาร์มแม่งตึงจัดเลยพี่ <laughs> ฝีมือขนาดนี้เทียบกับผู้เล่น top เซิร์ฟได้เลยนะครับอีลอนมัสใช่กูว่างั้นแหละแชท ว้า โอเคแสดงว่า Act สามเนี่ยเร็วกว่า Act สองว่ะ เมมครับเมม เฮ้ยดกแว่นไป เจ็ดชั่วโมงสิบเจ็ดนาที อุ้ย สตาร์ได้เหี้ยอะไรครับเนี่ย What the fuck อะไรวะน่ะ
Hello, mother.
เอาโดนหลอกอ่ะโอ้โห what the <laughs> ไม่มีใครเตือนกูเลย Nobody prepare me for this shit พี่เป็นบอสปะเนี่ยอ๋อพี่เป็นบอสดิกูไม่กูกูไม่เห็นหลอดเลือดกูไม่เห็นหลอดเลือดแม่ง Forge Hammer อ๋อนี่นี่นี่มันคือ skill นี้ทุกคนนี่
Hammer that
เสร็จแล้วก็ War Cry นี่เราจะเล่น build นี้
war cry near the lodge
เอ อ
causes.
แล้วเราก็ไม่ใช้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจาก Sunder เป็นอันนี้เลยอ้าวเราเพิ่งใช้นั่นไป เออเราก็จะทุบพื้นบูบฟูบอะไหนลองลองใช้ดิลองใช้ เออเด้ ปึ๊บ แล้วเราก็ War Cry อ่า <laughs> มาแล้วครับผมพระสุธาพระกินสันปึ๊บ แล้วเราก็อ้า แล้วก็มาแล้วมาแน่มาแน่พระสุธาพากินสัน นี่ดูนะทุกคน ดูบิวอันนี้บอกตรงๆว่าเกินสิบชั่วโมงไปนิดหน่อยแต่ว่าเพิ่งมาถึง end game ดูนะครับ นี่ไงพระสุธาพากินสัน บอสก็โดนยำตีนอยู่ตรงเนี้ยเอาแบบเต็มๆ เนี่ยไม่ต้องเกรงใจการ์ดจอกันละ <laughs> เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอ่าดูนะ เนี่ย เราก็เดินไปอย่างงี้ เออพื้นก็สั่นไปเรื่อยเราก็เดินไปอย่างงี้ พื้นก็สั่นไปเรื่อยๆ <laughs> มันสนุกไหมเนี่ย แล้วจอมันก็สั่นมองไม่เห็นตาจะบอดตาก็ไม่ค่อยดีพระสุธาพากินสันนั่นแหละมึงมึงเล่นบิวนี้เองดิคุณเลือกเอง ดู ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วโอเค ตายอยู่ไง แต่บอสบอสก็คือชักแงกแงกแงกคาเสาอยู่ตรงนี้แหละตั้งใจเล่นแต่ออกมาเป็นบิวมีมได้ยังไงวะแชทงงจัด